ใน อี พี นี้นะคะเราจะพูดถึงซอฟต์แวร์ของ Adobe นะคะ ตัวย่อของเขาก็คือ เอ เอ็น นะคะ หรือว่า Adobe Animate นะคะ ซึ่งก็จะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับสร้าง Animation ทู ดี สามารถที่จะสร้างโฆษณาแบบสั้นวิดีโอนะคะ สร้าง เอฟเฟกต์ ทู ดี หรือว่าทำงานในซีรีส์ Animation ได้นะคะ ในแบบ ทู ดี อาจจะเป็นการ์ตูน Animation นะคะ ซึ่ง Adobe Animate นะคะ เราสามารถที่จะโหลดมาใช้ฟรี หรือว่าใครที่ใช้ Adobe อยู่แล้วนะคะ ก็จะคุ้นเคยดีนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปใน Adobe Creative Cloud นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาลองใช้ฟรีกันได้นะคะ สำหรับคนที่ใช้ซอฟต์แวร์ Adobe อยู่แล้วนะคะ ก็จะคุ้นเคยดี หน้าต่างการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ต่างกันมากนะคะ อย่างเช่นหน้าแรกตรงนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม Adobe อื่นๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะมี New File แล้วก็กด Open ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่ง Photoshop เอ ไอ หรือว่า เอ อี ต่างๆเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกันประมาณนี้นะคะ มีปุ่ม Home จากนั้นนะคะตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นแบบ Full เอช ดี เป็นแบบ Banner Android iPad ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะคลิกที่ Full เอช ดี ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเราคลิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างการทำงานของ Adobe Animate นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันก็จะมีหน้าต่างการทำงานคล้ายๆกับ Adobe โปรแกรมอื่นนะคะ อย่างเช่นทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ อันนี้ก็จะดูเหมือน Photoshop กับ เอ ไอ เลยนะคะ ไอคอนต่างๆเนี่ยเขาก็จะลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ทางด้านบนนะคะ ตรงนี้ทั้งหมด ตรงนี้ก็คล้ายๆกับ Photoshop กับ เอ ไอ เหมือนกันนะคะ แล้วก็การทำงานเนี่ยก็คล้ายๆกันนะคะ อย่าง Windows ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแถบเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่ใช้ในโปรแกรมเหมือนกับ Photoshop เอ ไอ เลยนะคะ ถ้าเราติ๊กตรงไหน มันก็คือแถบเครื่องมือตรงนั้นนะคะ อย่าง Timeline ตอนนี้เราติ๊กอยู่นะคะ Timeline ก็จะปรากฏด้านล่างแบบนี้นั่นเองนะคะ สมมติว่าเราติ๊กออกไป มันก็จะหายไปนะคะสำหรับ Timeline ก็อยู่ที่ Windows นะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าต้องการที่จะเลือกใช้เครื่องมือใดๆนะคะ ขึ้นมาใช้งานก็มาดูที่ Windows ได้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นไฟล์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ Save Save As เปิดไฟล์ทางด้านนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ Import Export ตรงนี้นะคะ เหมือนกับ เอ ไอ เลยนะคะ เหมือนกับ Photoshop เลย ถัดมา Edit นะคะ ก็เป็นการแก้ไขนะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ View ก็เป็นการ Zoom in Zoom out นะคะ สามารถที่จะซูมได้นะคะ อ่า แล้วก็มีกิจมีต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยคล้ายกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น text นะคะ ในเรื่องของข้อความนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ในส่วนของบนสุดนะคะ เครื่องมือก็จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าต่างการทำงานนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ตั้งชื่อไว้ ถ้าเราตั้งชื่อเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างตัวนี้นะคะ ที่เราสามารถที่จะจับมาได้ด้วยนะคะ เหมือน Photoshop เลย จับออกมานะคะ จับออกมาจากหน้าต่างได้นะคะ แล้วก็กลับไปวางที่เดิมได้นะคะ เวลาที่เราจะกลับไปวางนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีสีน้ำเงิน อ่า ถ้าเราไปใกล้จุดนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีสีน้ำเงินครอบอยู่แบบนี้นะคะ มันเหมือนแบบมีแม่เหล็กนะคะ ที่เราสามารถที่จะดึงเข้าไป แล้วมันก็จะวางไว้หน้านี้ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็หน้าต่างการทำงานต่างๆนะคะ เราสามารถปรับขยับได้นะคะ สมมติว่าเราเลือกมาไว้จุดตรงนี้นะคะ ที่เป็นแถบเนี่ย ลูกศรเราจะเปลี่ยนไปนะคะ แบบนี้ เราสามารถที่จะดึงขยายได้นะคะ เมื่อเราขยายเนี่ยจะเห็นว่าแถบเครื่องมือเราเนี่ยมันเรียงชั้นเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า แบบนี้จะเป็นแนวนี้หรือว่าจะเป็นหนึ่งชั้น สองชั้น แบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ทุกแถบเลยนะคะ อย่างเช่นแถบไทม์ไลน์ตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงขยายได้เหมือนกัน สมมุติเราต้องการที่จะให้เห็นไทม์ไลน์ใหญ่ๆ ตรงนี้ก็สามารถปรับขยายได้จากตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ทางด้านขวามือก็ปรับได้เหมือนกันนะคะ ด้านล่างส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นแถบของไทม์ไลน์นะคะ เราสามารถที่จะมีภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำงานเกี่ยวกับไทม์ไลน์กันนะคะ สำหรับแอนิเมชันเรานะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆนะคะ สำหรับที่เราจะทำงานนะคะ เดี๋ยวเราลงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็น Access ต่างๆนะคะ ต่อไปถ้าเราคลิกตัวที่สองตรงนี้นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะกำหนดขนาดได้นะคะ ก็จะเป็นกว้างกับสูงตรงนี้นะคะ สามารถกำหนดขนาดหน้าจอของเราได้ แล้วก็เลือกสีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น frame rate นะคะ เราสามารถกำหนดได้จากตรงนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้ได้ตลอดเวลานะคะ สมมติว่าเราทำงานแล้วเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มันจะมากำหนดที่หน้าต่างการทำงานของเรานะคะ อ่า แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็นแถบ Color นะคะ ก็ ก็จะเป็นแถบของสีต่างๆนะคะ ก็จะมีสีให้เราเลือกนะคะ ปรับจุดตรงไหนเนี่ยมันก็จะเลื่อนเลือกได้นะคะ แล้วก็จะแสดงค่าสีด้วยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการสีที่เป๊ะนะคะ เป็นสีที่มีรหัสสี ก็สามารถมาใส่ตรงนี้ได้นะคะ อ่า ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการจัดระเบียบนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังขยับอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เลือกได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Library นะคะ แล้วก็มาดูแถบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ส่วนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือแสดงให้เห็นว่าเรากำลังซูมอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราเลื่อนมันก็จะมีค่าอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นซูมที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมี Fit in Window นะคะ ก็จะเป็นเหมือนขนาดที่ Fit กับหน้าต่างของเรานะคะ อ่า แล้วก็อย่างเช่น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็จะซูมเข้าไปอีกแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ หน้าต่างการทำงานของเราให้เป็นสีอื่นนะคะ เรามาที่ Edit ตรงนี้นะคะ จากนั้นเรามาที่ Preference ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Edit Preference ตรงนี้นะคะ คลิกขึ้นมานะคะ มันจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับโปรแกรมของเรานะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ Auto ตรงนี้นะคะอ่ามันจะเซฟให้เรานะคะในทุกๆสิบนาทีนะคะ มันจะบันทึกไฟล์ให้เราเพื่อที่จะไม่ให้ข้อมูลของเราเสียหายนะคะ กรณีที่เราทำงานไปอยู่ดีๆแล้วก็เครื่องของเราเนี่ยเกิดค้างขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเซฟให้เราสิบนาทีนะคะสำหรับโปรแกรม อ่าเดี๋ยวเรามาดู interface นะคะทางด้านซ้ายมือนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือก Color Theme ของเราได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราเลือกเป็นแบบ Dark นะคะ มันก็จะเป็นสีดำ แล้วก็มันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง แล้วก็จะมีแบบ Bright แบบนี้ลองคลิกดูนะคะ จะเห็นว่าหน้าต่างเนี่ยมันเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งเราถนัดแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นได้นะคะ สมมุติว่าเราชอบสีขาวคลีนๆแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะเลือกเป็นธีมนี้นะคะเดี๋ยวลองมาดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็เหมือนจะเข้มขึ้นมานะคะ เข้มขึ้น อันนี้มันก็จะเหมือนแบบเทาๆนะคะ ตัวนี้มันจะแบบเทาๆ แต่ว่าตัวแรกเนี่ย จะเห็นว่ามันเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะว่าถนัดแบบไหนนะคะ สายตาเรามองที่โปรแกรมแล้วถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ จะเลือกเป็นสีเข้ม สีสว่าง หรือว่าจะเป็นสีเทาตัวนี้ก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวในที่นี้นะคะ เราเลือกเป็นสีเทาตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ อ่า แล้วก็ค่าอื่นๆนะคะ มันก็จะมีการตั้งค่าอื่นๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเราทำงานไปนะคะ เราก็จะลงลึกเข้าไปถึงการตั้งค่าต่างๆ แต่ก็ตอนนี้ยังไม่สำคัญนะคะ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาที่ interface นะคะ เราเราเลือกเป็น Dark ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกตรงไหน ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามากดโอเคตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นหน้าการทำงานที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะบันทึกไฟล์นะคะ เราก็ไปที่ไฟล์ เราก็กด Save As แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อไฟล์แล้วก็บันทึกไปนะคะ เลือกโฟลเดอร์ในโปรแกรม Adobe Animate นะคะ จะเห็นว่าด้านหลังนะคะ นามสกุลมันจะขึ้นเป็น เอฟ แอล เอ แบบนี้นะคะ สำหรับ ถ้าเราบันทึกเป็นไฟล์ของ Adobe Animate นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวย่อของเขานะคะ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราทำงานกับ Photoshop แล้วเราก็บันทึก นะคะ แล้วมันจะมีนามสกุลอยู่ด้านหลังเป็น พี เอส ดี แบบนี้นะคะ มันก็เป็นไฟล์จาก Photoshop ที่สามารถที่จะเปิดขึ้นใช้ภายหลังได้นะคะะซึ่ง เอฟ แอล เอ ตรงนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะ เป็นไฟล์ของ Adobe Animate นั่นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็คือวิธีการเซฟไฟล์นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เราสามารถที่จะ คลิก ดับเบิลคลิกที่ไฟล์แล้วก็เปิดขึ้นมาใช้งานใหม่ได้นะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวเรากาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการซูมนะคะ การซูมในโปรแกรมนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เครื่องมือขยายตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Zoom to นะคะ ปุ่มลัดของตัวนี้นะคะ ก็คือการกด Z นั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองคลิกนะคะ จะขึ้นเป็นแว่นขยายที่เป็นรูปบวกแบบนี้นะคะ สมมุติเราใช้เมาส์ซ้ายนะคะ แล้วก็ crop แบบนี้นะคะ มันก็จะเหมือนมันซูมเข้านะคะ มันจะเป็นเหมือนซูมนะคะ ถ้าเรายิ่งแบบว่าทำสี่เหลี่ยมอีกแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าค่าตรงนี้มันจะขึ้นขยายขึ้นไปนะคะ มันก็เหมือนเราซูมเข้าไปอีกนะคะ แบบนี้จาก ห้าร้อย กลายเป็น หกร้อย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการซูมนะคะ อ่า แล้วก็จะเห็นแถบขาวๆนะคะ ทางด้านขวามือกับด้านล่างนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเคลื่อนได้นะคะ เคลื่อนขยับ มันก็จะเป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวกลับไปที่หน้าประมาณ ห้าสิบ ก่อนนะคะ อ่า นี้นะคะ เลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองอยู่ที่ที่ สิบห้า นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นสีชมพู เดี๋ยวลองวาดนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะวาดไปนะคะ สมมุติเราวาดระบายสีนะคะ แต่ว่ามันเกินขอบหน้าต่างนะคะ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้มันเกินขอบหน้าต่างนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ มันจะเชื่อมโยงกับตัวนี้นะคะ อ่า ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตัวนี้นะคะ แบบนี้จะเห็นว่ามันมีขอบที่มันเกินนะคะ บนหน้าต่างการทำงานของเรามันเกินกระดาษนะคะ แบบนี้มันก็เหมือนการที่เราเหมือนระบายสีเลอะเทอะนะคะ ถ้าตอนเด็กๆเราระบายสีออกนอกกรอบประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเราคลิกเนี่ย มันจะให้เห็นแค่ภายในนะคะ ภายนอกที่เราระบายไว้เลอะเทอะเนี่ย มันจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรา render นะคะ ภายนอกต่อให้เราจะทำเลอะเทอะยังไงนะคะ เลื่อนเคลื่อนแบบไหนเนี่ย มันก็จะไม่ส่งผลต่อการ render นะคะ ซึ่งการ render เนี่ย มันจะแสดงเฉพาะด้านในกรอบของเราเท่านั้นนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นแค่มุมมองนะคะ จะให้เราเห็นแค่ภายในนะคะ โดยที่ไม่เห็นส่วนที่เราวาดเลอะเทอะไปด้านนอกนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะ Ctrl Z กลับไปนะคะ วิธีที่เราจะกลับไปก็คือกด Ctrl Z นั่นเอง มันก็จะกลับไปหน้าการทำงานนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆนะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะขยับนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเราคลิกที่ลูกกลิ้งที่เมาส์นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีมือขึ้นมาแล้วก็เป็นมือขยับนะคะ แบบนี้เราสามารถขยับได้นะคะ ซ้ายขวานะคะ
อ่าก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ